พวกเราก็รู้แล้วภูมิหลังของเทวดาและมนุษย์ ซึ่งทั้งหมดนี่ก็ประกอบด้วยธาตุสี่ แต่มนุษย์ที่เราเห็นกันหน้าตาชัดๆเพราะว่าธาตุดินเป็นหลัก เป็นประธาน เทวดาเขาธาตุไฟเป็นหลักเป็นประธานเขาเลยเหาะได้ แต่เทวดาก็คืออดีตมนุษย์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะกฐิน 30,000 วัดปีนี้ ให้ได้บุญเยอะๆอยู่เป็นมนุษย์ก็ให้อายุวันโนสุขังพลัง ถึงคราวลาโลกก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายชัดๆใสๆเห็นวิมานตัวเองตั้งแต่ยังอยู่ในพื้นมนุษย์ แล้วก็เตรียมทุกอย่างให้เต็มปลื้ม อะไรที่ขาดในวิมานตัวเองก็ไปดูไปตรวจได้ชัดๆแล้วไปทำให้สมบูรณ์ แล้วก็ไปพบกันอีกทีดุสิตบุรีกับหลวงปู่ครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์พร้อมหน้ากันเนอ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
โดยบุญกฐินที่เราตั้งใจ จะสร้างกันทั้ง 30,000 วัดในครั้งนี้ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ ที่จะพลิกประเทศไทย ให้เป็นปิ่นนานาประเทศ เป็นศูนย์รวมของคุณธรรม เป็นศูนย์รวมของสมบัติ ที่จะให้เลี้ยงทั้งโลกเป็นสุขได้เป็นอัศจรรย์ โดยไม่มีใครคาดคิด โดยบุญนี้นี่แหละ ขอให้พวกเราจงเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ก็ได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติ มหาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักพร่อง ก็จงบังเกิดกับพวกเราโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ